เพิ่งลงไปเมื่อกี้เด้พี่น้อง บ่ทันได้ตัดหญ้าซ้ำ ฝนมาก่อน <laughs> พ่อน้ำขิง ขึ้นไปซะก่อน ว่าซั่น จั่งลงมาใหม่ มันก็สิมาหน่อยเดียวหั่นล่ะพี่น้องเนาะ ฝน แต่ว่าเราก็ย้านฝน น่ะ กำลังลม สิบ่แฮงดอกพี่น้อง ลมซื่อ เพราะว่ามันเอากลางเว็นเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งต้นสักมันถืกลม สมพอนกมันออก สมพอนกมันแล่นมันบินแหม มันแล่นพัดว่า สมพอมันบิน แสดงว่าแปลว่าฝนสิมาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้น พุ้น เห็นบ่ แต่ว่าในกล้องอาจสิบ่เห็นเนาะ ฝนกำลังมา มืดมาเลยพี่น้อง มืดมาเลยทางนั้น โอ้ มันสมมันฮ้อนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กลางเว็นฮ้อนคัก ก็สิเอาฝนนี่ล่ะ อ้าว พ่อน้ำขิงสิเป็นลม เอาแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ